ค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการจ่ายสหกรณ์ออมทรัพย์กรมนะคะ เราก็ ก็คือเข้า ถ้าใครยังไม่ตั้งไว้นะ แอดมิน แอดมินหนึ่งก็ตั้งตัว Company Profile แล้วก็ มาที่ตัว Payee เหมือนเดิมนะคะ ตัว Payee เนี่ยจะเป็นตัวตั้ง อันดับแรกอะเราดูตัว Paybill ก่อนเนาะ Paybill พี่บอกไว้ว่าให้เป็นเลือก all เราจะได้เวลามีแก้ปัญหามันจะได้ไม่ ในใน แอล โอ เอ ค่ะ ที่เคยสอนไปเกี่ยวกับคล้ายๆกยศแหละ ทุกอย่างคล้ายๆกยศแต่ว่าการตั้ง Payee เนี่ยเราตั้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ อันนี้พี่สอนภาพรวมก็คือทำคลิปแล้วมันโดนแจ้งลบไปหลายรอบเนาะเผื่อใครยังไม่ได้ดู นะคะ ตัวนี้มันก็คืออตัวสหกรณ์กรมเนี่ย มันจะใช้ Company Company Code ก็คือ เจ็ดหนึ่งสี่หก นะคะ สหกรณ์ ของกยศเนี่ยจะเป็น เก้าสี่เก้าห้าสอง นะ เราก็มาเลือกตัวนี้ คลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เจ็ดหนึ่งสี่หก นะคะ แล้วก็ search ก็จะขึ้นแบบเนี้ย แอล จี Saving เราก็พิมพ์ไป อันนี้คือเลขเลขหกตัวของของเรานะคะ เลขหกตัว ตรงใบแจ้งหนี้อะค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ มันจะบอกว่าเป็นตัวของเรา แล้วก็ตัวตัวนี้ให้ใส่ศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็กด Add มันก็จะขึ้นมาข้างบน มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็มา submit นะคะ แล้วก็ แอดมินสองมา approve นะคะ คราวนี้เราก็จะมาเรื่องของการจ่ายนะ การจ่าย เราก็มาที่ อ่า maker maker หนึ่งคนนะคะ เข้ามา ในการจ่าย เราก็มาเลือก Paybill ใช้ตัวที่ใช้ Paybill เนี่ยจะใช้อยู่สอง สองตัวก็คือตัวกยศ กับตัวสหกรณ์ออมทรัพย์กรมนะคะ ก็มา Paybill ตัวนี้ เนี่ยเราก็เลือกบัญชีตัวนี้ ถ้าเราอเนี่ยเราเลือกจ่าย พี่พี่จะใช้กระแส พี่แนะนำให้ใช้กระแสจ่าย เนื่องจากว่าเวลาเราจ่ายเนี่ยมันจะมีตัวที่ มาโชว์ใน statement เนาะ มันจะได้ง่ายต่อการตรวจสอบนะ เราก็มาเลือกเป็นหนึ่งสี่หก พี่นกยอดเงินเท่าไหร่นะคะ สองหมื่นเจ็ดร้อยนะ สหกรณ์จ้ะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก็อันนี้ก็จะขึ้นของเราเนี่ยเพื่อชำระหนี้สหกรณ์นะ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่เราก็ใส่ประจำเดือน แล้วก็ submit confirm เหมือนกันทุกอย่างนะคะ แล้วก็ แล้วก็ tracking นะคะ อย่าไป make another นะ จากนั้นนะคะ คนที่เป็น authorize เราก็ให้คนที่เป็น authorize เขาเข้ามาชำระ ก็มาที่ tracking bill นะคะ เราก็มาเลือกตัวนี้เป็น company process นะคะ อ้างอิงโดย reference แล้วก็ search นะคะ ถ้าวันที่ไม่ใช่เราก็ย้อนกลับไปนะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็คลิกเข้าไป ก็ดูว่าชำระหนี้ตัวนี้เป็นเงินเท่านี้ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ approve ถ้าไม่ใช่ก็ reject แล้วก็ให้เหตุผลในการ reject นะคะ แล้วก็ confirm แล้วก็จะมีเลขมาให้ค่ะ พี่นกคะขอ โอ ที พี หน่อย พอชำระจ้ะ พอชำระเสร็จแล้วก็ ก็เข้ามา Account Summary แล้วก็ Print Statement แนบเหมือนเดิมนะคะ
สามหกห้าห้าหนึ่งสาม
พอเราใส่แล้วก็ confirm ก็คือเขาจะส่งมาทุกครั้งหมดเวลาก็คือ อ่าภายในสามนาทีนะบอก นอกจากจะเป็นการเงินแล้วก็ยังเป็นแจ๋วด้วย Reference แล้วก็ search นะคะของพี่อ่ะพี่กำหนด แอล เอ เป็นสองคนเนาะ นะคะก็มาดูยอดเงินตรงไหม Approve Confirm นะคะเมื่อเราจ่ายเสร็จแล้วก็มาดูตัวนี้ก็ได้ Account Summary เราก็เลือกบัญชีที่เราจ่าย แล้วก็ View นะคะ มันก็จะมีหลักฐานการจ่าย เราก็ปริ้นตัวนี้มาแนบหลักฐานการจ่าย statement เห็นไหมคะ ก็แล้วค่อยเราค่อยปริ้น ตัวสหกรณ์ตัวสหกรณ์มันมีใบเสร็จไหมพี่นก มีใบเสร็จให้เราปริ้นได้ไหมคะสหกรณ์ เมื่อเราชำระ
ไม่เคยไม่เคยปริ้นนะคะสหกรณ์
เมื่อเราชำระแล้วก็
ปกติเขาจะต้องส่ง
เขาจะต้องส่งเอกสารเนาะ แล้วก็
ส่งมาให้เราแล้วแหละไม่เคยส่ง
ตอนนี้คุณนายปากแดงเขาก็จะ ถ่ายตัวนี้แล้วก็ส่งไลน์ให้เจ้าหน้าที่ ของของสหกรณ์เนาะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาแนบหลักฐานการจ่ายแล้วก็กระทบยอดเงินฝากธนาคาร ก็จะมีหลักฐานการจ่ายอันนี้คือเงินเดือน อันนี้คือจ่ายเช็คเห็นไหมคะมันก็จะมีหลักฐานถึงบอกว่า ถ้าเราทำเราก็เข้าใจนะบางทีมันก็อึดอัดกับคนทำงานเนาะมันก็มีคนที่มันจ้องจะใช้การทุจริตจากการทำงานตัวนี้ มันก็ทำให้คนทำงานอ่ะมันก็ลำบากขึ้นแต่มันก็รัดกุมขึ้นนะคะ ก็ เราแก้นิสัยพวกเขาไม่ได้นะ เราเห็นเงินของหลวงเป็นเงินของส่วนตัวเงี้ยมาใช้อย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่โอเคเนาะ ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ